อ้าววันนี้จะมาเปิดกล่องของเล่นอะไรครับน้องชีต้าตัวนี้เรียกว่า หุ่นยนต์แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์เราจะได้ตัวอะไรมาดูกันโอ้นี่เป็นหาง โอ้ไทรเซราทอปส์นั่นเองใส่หางเข้าไปครับ เปิดซิตรงนี้ โอ้ดูสิครับ
เอาชาร์จอ่อนเหรอ
ตุ้ม ตุ้ม บอยเดอะโฟ ขึ้นมาแล้วเป็น หุ่นยนต์ โอ้ดูสิครับดูหน้าตาของหุ่นยนต์ง่ายอย่างเฟี้ยว <laughs> อาจ จะดูแปลกๆกันหน่อยนะครับแต่มันก็แปลงร่างได้ หมุนเป็นวงกลมด้วย นี่ก็คือไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็คือส้มนะครับ
Let's sing a song together.
เนี่ยนี่ครับ อันนี้ก็คือเจ้าคิงคอง ส่วนตัวด้านบนดูตัวอะไรกันดีดูตัวไหนดีครับ ตัวนี้เป็นเจ้ากวางเรนเดียร์นะครับเรนเดียร์เปิดซิตรงไหนเนี่ย ด้านข้าง และก็เจ้ากุ๊กไก่ตัวน้อย โอเคครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย